วันนี้เราจะมาทำสไลม์นะคะเราก็ แล้วนะคะก็เลยเราจะช่วยค่ะ อุปกรณ์มีถ้วยกาวแล้วก็น้ำยาโอเคอะไรต่อ
เสียงดังแก ใส่ต่อเลย
ใส่น้ำยา
ซึ่งกูไม่รู้นะกูไม่ได้ทำ
ค่อยๆนะคะพอแล้ว
เพราะแกต้องพูดดังๆหน่อย
โอเค
เฮ้ย กูขอคน
เกลียดคนจังเลย
เฮ้ยเป็น
โอ้ยอ่ะ
อุ้ยเกาะตัวกันแล้ว
เฮ้ยเป็นด้วย
เดี๋ยวเราเจอกันตอนเกาะตัวนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวต้องถือ
เดี๋ยวค่ะเอาสองขวดเลยไหมคะ
จะจบเลย ไม่ค่ะสองขวดเดียว
มันน้อยไหมแก
เดียวค่ะ
stop ยัง
ยังไม่ต้อง stop
stop เลยแก
สีเขียวด้วย นี่นะคะ ตอนมันเริ่มจะเกาะตัว มันเริ่มจะเกาะตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใกล้แล้ว
แต่ว่าน้ำยาสลามเราหมดนะคะไปเติมอยู่ แก
เราจะให้ดูตอนที่เกาะตัวเสร็จจริงๆนะคะ โอเค
นี่ค่ะแล้วก็เกือบจะได้แล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่เกาะตัวกันเลยค่ะ
เฮ้ยแกมันเป็นสีเขียวผสมสีขาวนี่เราใส่สีลงไปนะคะเป็นสีเขียวค่ะ
แกอย่าเดี๋ยวมันเห็นหน้า เดี๋ยวมันเห็นหน้าแก
ใส่สีเขียวลงไปนะ
แล้วเราก็ใส่ก้อนสลามลงไปนิดหน่อยนะคะ
แกจะบอกทำไม
อ๋อเราไม่ได้ใส่ก้อนสลามค่ะเราใส่แค่กาวกับน้ำยาสลามค่ะ
โชว์ให้ดูหน่อย เห็นกันอย่างชัด อุ้ยมันจะเป็นน่ะ ต๊อป ต๊อป
สลามต้องทิ้งไว้หลายๆชั่วโมงมันถึงเป็น
ไปเลย